กลับมาเมืองไทยครั้งนี้เพื่อพิสูจน์ว่าความจริงคืออะไร แล้วก็เอาศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะคะกลับคืนมาเพราะกามินถูกใส่ร้ายกล่าวหาใส่ความแบบไม่เหลือความเป็นมนุษย์เลยเป็นเรื่องอะไรที่เป็นความจริงในตัวเขาอะเขาบอกกับพี่โจว่าถ้าเขาไม่มีโอกาสได้พูดความจริงให้คนไทยได้รู้เขาขอจากโลกนี้ไปดีกว่า
ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ ฟังโจมณฑานีลั่นกามินเผย ถ้าไม่ได้พูดความจริง ขอจากโลกนี้ไปดีกว่า แจงจะฟ้องไหม รอฟังคำแถลงข่าว ก่อนหน้านี้นะคะก็กลายเป็นประเด็นร้อนไปทางโซเชียลนะคะสำหรับปมความขัดแย้ง ระหว่างอดีตคู่รักแน็กชาลีไตรรัตน์และก็ติ๊กต็อกเกอร์สาวเกาหลีจีกามิน ซึ่งแรกเริ่มนะคะทั้งสองเนี่ยรู้จักกันผ่าน TikTok นะคะ เป็นคู่จิ้นที่กลายมาเป็นคู่จริง แล้วก็เลิกรากันในที่สุดค่ะ โดยตั้งแต่ที่ฝ่ายชายนะคะออกมาประกาศว่าแยกทางกับสาวกามินแล้ว พร้อมแจ้งเหตุผลต่างๆนานาจนชาวเน็ตนะคะก็พากันตั้งตนโจมตีไปที่ฝ่ายหญิง จนเกิดเป็นดราม่าใหญ่โต และก่อนหน้านี้นะคะ 19 กันยายนที่ผ่านมา เต๋าทีวีพูลนะคะโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะว่ากามินเนี่ยติดต่อทนายดังเมืองไทย เตรียมฟ้องคนที่มาด่าโดยเต๋าทีวีพูลนะคะ ระบุข้อความบนอินสตาแกรมส่วนตัวเต๋า_tvpool ว่า ตรูบอกแล้วกามินเตรียมฟ้องคนที่มาด่าตัวเธอ งานนี้เตรียมตังค์ในกระเป๋าไว้ให้ดีๆนะคะ ได้ข่าวมาว่าฟ้องเยอะ ก่อนที่จะระบุแคปชั่นเพิ่มเติมอีกทิ้งท้ายไว้นะคะว่าติดต่อทนายดังหลายคนในเมืองไทย ให้เตรียมฟ้องหมดค่ะ เราไปชมกันค่ะ ว่าสาเหตุที่กามินนะคะ เดินทางมาที่ไทยรอบนี้เนี่ย มาเพื่อจะมาเที่ยวพักผ่อนหรือว่ามาเพื่อเตรียมฟ้องดำเนินคดีกับผู้ที่หมิ่นประมาทเธอ อย่างที่เต่าทีวีพูลเนี่ยเคยได้เตือนไว้หรือไม่ไปฟังกันค่ะ และล่าสุดนะคะ 4 พฤศจิกายน กามินเนี่ยเดินทางถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย เมื่อมาถึงสนามบินนะคะ กามินเนี่ยถึงกับปล่อยโฮเมื่อแฟนด้อมเดจีเซอร์ไพรส์ต้อนรับการมาไทยของเธออย่างอบอุ่นนะคะ โดยหลังจากที่กามินเนี่ยเห็นภาพที่แฟนคลับมารอรับเยอะมากๆทำให้เธอเนี่ยน้ำตาไหล แล้วก็เดินทักทายแฟนคลับทุกคนด้วยรอยยิ้ม และก็เสียงหัวเราะอย่างทั่วถึง อีกหนึ่งเซอร์ไพรส์จากแฟนคลับนะคะที่ทำให้กามินยิ้มไม่หยุดเนี่ยก็คือด้อมเดจีนะคะช่วยกันร้องเพลงส่งกำลังใจให้กับเธอพร้อมกับช่วยกันตะโกนชื่อด้อมออกมาซึ่งมีแฟนคลับนะคะตั้งแต่รุ่นจิ๋วไปจนถึงรุ่นเดอะหลังจากที่ทักทายแฟนคลับเสร็จแล้วนะคะกามินเนี่ยก็ได้โบกมือลาแฟนคลับแล้วก็ขึ้นรถออกจากสนามบินไป
กามิน มีแต่คุณแม่นะครับทุกคน แม้ว่าต้องเจอ ที่ ได้ ฉัน ต้องการจะหนีไป ไม่ได้มีใคร มีฉันอยู่ น้องกอดพี่โจนะครับ
โดยการเดินทางมาไทยรอบนี้นะคะสื่อข่าวสารและบันเทิงอย่างอีจันเนี่ยก็ได้เผยการกลับมาของกามินในครั้งนี้ว่าเพื่อจะพิสูจน์ความจริงกอบกู้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และเกียรติของลูกผู้หญิงกลับคืนมาและจะมีการแถลงข่าวอย่างพร้อมเพรียงกันในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2567 นี้และในเวลาต่อมานะคะด้านโจมณฑานีได้ให้สัมภาษณ์สื่อว่าที่กามินเดินทางมาประเทศไทยเพื่อพิสูจน์ความจริงเนื่องจากกามินเนี่ยถูกใส่ร้ายกล่าวหาไม่เหลือความเป็นมนุษย์เลยและศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงเพราะเขาเนี่ยถูกใส่ร้ายว่ามีชู้นอกใจขายตัวซึ่งมันไม่เป็นเรื่องจริง
มาเมืองไทยครั้งนี้เพื่อพิสูจน์ว่าความจริงคืออะไร แล้วก็เอาศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะคะกลับคืนมาเพราะกามินถูกใส่ร้ายกล่าวหาใส่ความแบบไม่เหลือความเป็นมนุษย์เลย แล้วก็ศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงเกียรติยศของความเป็นลูกผู้หญิงเพราะเขาถูกใส่ร้ายการมีชู้นอกใจขายตัว คือแบบอะไรที่มันต่ำช้ามากๆซึ่งมันไม่เป็นความจริง เขากลับมาเพื่อการนี้อย่างเด็ดเดี่ยวกล้าหาญมากๆแม่เขาเลือกเอาคุณแม่มาด้วยอ่ะ แม่ที่มีลูกสาว ที่รักมากแล้ววันหนึ่งลูกสาวถูกกล่าวหาว่าเขาเป็นครอบครัวมิจฉาชีพวางแผนกันตั้งแต่แม่พี่ชายแล้วก็กามินมาหลอกผู้ชายคนหนึ่งในเมืองไทยซึ่งมันไม่ใช่เลยอะค่ะเขาจึงพาคุณแม่มาด้วย พี่โจก็จะเป็นคนที่ set up การมาเมืองไทยครั้งนี้งานแถลงข่าว press con ทั้งหมดแต่สิ่งที่กามินจะพูดคือสิ่งที่กามินพูดจากตัวเองจริงๆที่เขาอะจะส่งข้อความมาให้พี่โจแล้วก็เป็นเรื่องอะไรที่เป็นความจริงในตัวเขาอะเขาบอกกับพี่โจว่าถ้าเขาไม่มีโอกาสได้พูดความจริงให้คนไทยได้รู้เขาขอจากโลกนี้ไปดีกว่า
ก็คือทำให้ทุกคนเข้าใจในตัวเขามากยิ่งขึ้น
เข้าใจว่าความจริงที่เกิดขึ้นคืออะไรในฝั่งของเขาโดยที่ไม่ต้องใส่ความใคร ค่ะ
แล้วจะมีการฟ้องร้องหรือว่าอะไร
ต้องรอดูวันแถลงข่าว 6 พฤศจิกายนทนายจะตอบคำถามนี้ทุกเรื่อง
เราเนี่ยค่ะก็คงต้องรอติดตามกันค่ะว่า 6 พฤศจิกายนนี้นะคะ กามินเนี่ยจะพูดความจริงเรื่องอะไร และงานนี้นะคะจะมีการพูดไปถึงสาเหตุที่เลิกลากับอดีตสามีคนรัก อย่างหนุ่มแน็กชาลีหรือไม่ รวมไปถึงจะมีการฟ้องร้องดำเนินคดีกับกลุ่มคนที่ออกมาพูดให้เธอนั้นเสียหายหรือไม่ ก็คงต้องรอฟังจากปากของกามินเองในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2567 นี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ